Не, шатается.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องทั่วทุกมุมโลก พี่น้องของลุงกิ้ง พากันมากินข้าวเช้ามื้อนี้พี่น้อง มากินข้าวเช้าอยู่ป่า ยามมื้อเช้าผัดบ่อยาก ได้ว่าผู้เจ้าก็อายุหลายแล้วเนาะ ตื่นมายามมื้อเช้าแล้วกินกาแฟลงไปแล้วมาฮอดป่าฮอดดงแล้ว มาเฮ็ดเวียกก็เป็นอันสั้นยอกๆแยกๆพี่น้องเอ้ย แนวเตรียมมาแต่เฮือนแต่ซ่านก็มี ขาดบ่ได้ก็แจ่วปลาแดกเฮาคือเก่า แจ่วปลาแดกนะไหเฮานี่ล่ะใส่ถุงยางมาสี่ควากโลด หมักแตงเนี่ยบ่ได้ปลูกเองได้เห็นว่าเฮ็ดสวนก็ได้หมักแตงตลาดพี่น้อง หมักแตงตลาดสิ่งที่เฮ็ดเองสิ่งที่ได้มาเองนี่ให้ไล่อยู่นี้บาทที่นี่ มกเสร็จซับเรียบร้อยแล้วไฟหากระดับ นี่ใช่เจ้าว่ามันหยังอยู่นั่นนี่ เออ แนวแนวกินเศร้าลุงกิ้งได้อันนี้ อืม พาพี่พาน้องมาเบิ่ง กินได้อยู่บ่มันสิสุกอยู่บ่ล่ะพี่น้องเฮ้ยว่าแนวใด มาเบิ่งพร้อมๆกัน อ่าเธอยายแล้วเฮ็ดแนวห่อนกระติบข้าวให้เพียงปัดหน้ารักแท้ ห่านมื้อนี้ข้าวลายอยู่เด้พี่น้องมื้อนั้นย่านว่าติบข้าวน้อยมื้อนี้เอามาใหญ่เติบอยู่คันผู้ใดสิกินน้ำก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาเด้อ เออ มื้อนี้พี่กัดอยู่มุกดาหารมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเข้าป่าของมุกดาหารพี่น้อง เอ้ยเอ้ย อืม มาบัดนี้ไทยเจ้าสิว่ามันหยัง อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าเออนอนกลางดินกินกลางทรายพี่น้องแนวกินแนวอยากการอยู่การเศร้าเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายเฮ็ดให้มันยากมันก็ยาก ชีวิตคนเฮาหั่น กินง่ายอยู่ง่ายห่านเบิ่งดูบาทที่นี่ น่านแม่นหยังหมู่เจ้าว่าหมกปลาขาวน้อยพี่น้องห่าน หมกแต่พักอีตูลุงกิ้งบ่ยาก อืม น้ำขอนเจนาอันอยู่ในข้างป่าหมองมาเอานี่ล่ะ บ่ยากแนวกินแนวอยากสุกอยู่บ่ล่ะพี่น้อง โยมใบตองใหม่ก็สิสุกเลยว่าข่อยว่าเนาะ อืม อืมแซ่บแซ่บ ปลากำลังมัน ปลาขาวไหม อืม หมักแตงกระล่างเลยได้ จังหน่อย เอฟ ซี จะเป็นห่วงลุงกิ้งว่าย่านกินสารพิษแช่น้ำเกลือแล้ว อืม อืม ข่อยหิวข้าวพี่น้องมาเด้อ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเช้าเลย แซ่บแซ่บมกปลาขาวน้อย อืม ตัวน้อยๆอยู่หอกมันมัน พอดีกิน เอาแจเดียว อืม มาให้มาท่ามาป่ามาดง แนวกินแนวอยากขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้คือเจียวปลาแดกพี่น้องเอ้ย มาหาไม่ล้อมคือเก่า อืมได้แล้ว พักผ่อนกินข้าวกินน้ำเนี่ยก่อนจังสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งพ่อแล้วตอนนี้ <coughs> พ่อต้นสิเอาแล้ว เอา ลุงกิ้งขออนุญาตบาดค้ำน้ำพี่น้ำน้องกินข้าวกินปลาซะก่อนมกปลาขาวกับย่านหมูเบิดอยู่ดอกคันพี่น้องมามากินน้ำ ขอบพระคุณหลายๆในการติดตาม เบ้าหลายใหญ่ห้าง สวัสดีครับ